สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับหนูนะคะฟ้าใสนั่นเองฟ้าใสเขมิกาค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาทำโจทย์ของครูพี่หมีนะคะ ซึ่งก็คือการกระจายกำลังสองสมบูรณ์โดยใช้สูตรนะคะ โจทย์คือ สี่ เอ กำลังหกบวก ห้า บี กำลังสองค่ะ มีทั้งหมดสองสูตรนะคะ ไปดูสูตรแรกกันค่ะ สูตรแรกคือ one to all คือเลือกมาหนึ่งแล้วจ่ายทั้งหมด ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอา x ไปกระจาย x กับ y ไปกระจายนะคะ ก็จะได้ x คูณ x บวก y บวก y คูณ x บวก y ก็จะได้ x กำลังสองบวก xy บวก yx บวก y กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก สอง xy บวกกับ y กำลังสองค่ะ และนี่ก็คือการแทนค่าค่ะ นี่ทุกคนจะเห็นใช่ไหมคะว่าคำตอบเนี่ย มันจะเยอะมาก แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งอ่ะ จะง่ายกว่าเดิมนะคะ ก็จะเท่ากับ สิบหก a กำลัง สิบสอง บวก สี่สิบ a กำลัง หก b บวก ยี่สิบห้า b กำลังสองค่ะ อย่างนี้นะคะอ่าจุดสูตรที่สองนะคะก็คือ deconstruct นี่ค่ะ ก็คือตัวตัวเลขแยกกันและตัวแปรก็แยกกันด้วยนะแล้วจะมารวมกันทีเดียวค่ะเหมือนแบบจึงจึงจบนี่ก็จะได้แบบนี้ค่ะ แยกกันเท่ากับ x กำลังสองบวก สอง xy บวก y กำลังสองต่อไปถ้าเกิดเป็นลบนะคะ ถ้าเกิดเป็นบวกก็คือบวกบวกบวก แต่ถ้าเกิดเป็นลบนะคะ ก็เท่ากับบวกลบบวกก็เท่ากับ x กำลังสองลบ สอง xy บวก y กำลังสองค่ะแทนค่าได้ดังนี้ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะวิธีสั้นกว่าเดิม ถ้าเกิดใครที่แบบรีบๆอ่ะ ให้แนะนำให้ใช้โจทย์นี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครแบบอาจจะแบบหืมต้องจดคำตอบประมาณนี้ให้ใช้สูตร one to all นะคะ มันจะง่ายกว่า ถ้าจะใช้สูตรนี้ ก็จะได้คำตอบเหมือนกันค่ะ ทุกคนคะ วันนี้ฟ้าใสไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามหนูด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ของหนูกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามคุณครูพี่หมีนะคะ เห็นไหมคะว่าโจทย์ข้อนี้มันไม่ได้ยากเลยอะค่ะงั้นฟ้าใสไปก่อนนะคะ บาย